ช่วงสองปีหลังนะคะ เราจะเห็นเกมเนี่ยวางตลาดแบบมัลติแพลตฟอร์มเยอะมากๆ แน่นอนนะคะว่ามันคือการเพิ่มยอดขายให้กับผู้ผลิต และก็อำนวยความสะดวกกับผู้เล่นเนาะ แต่จากประสบการณ์การเล่นนะคะ พบว่าเกมมัลติแพลตฟอร์มหลายๆเกม ไม่เหมาะกับสวิตช์ค่ะ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจ้า
สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เราจะมาพูดถึงข้อเสียบ้างค่ะ ข้อเสียนะคะในการเล่นเกมของ Nintendo Switch ที่คนเนี่ยไม่ค่อยพูดถึงกันค่ะ
Play the games you want, wherever you are, however you like. With the Nintendo Switch system, you can play on your T V.
หลังจากที่ Nintendo Switch นะคะ เขาได้วางจำหน่ายมาเกือบ ห้า ปีแล้วนะ เกมดีๆเนี่ยก็ออกมาเรียกได้ว่าเยอะมากๆนะคะ โดยเฉพาะเกม Exclusive เนี่ย หลายเกมเนี่ยจัดว่าดีงามมากๆ แถมตัวของ Nintendo Switch เองค่ะ เขาก็ยังมีลูกเล่นให้เล่นเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็จนถึงวันนี้นะคะ ปีที่ ห้า กับ Nintendo Switch กับเกาลัดเนี่ย เกาลัดก็ถือว่า Nintendo Switch นะคะ เป็นเครื่องเล่นเกมที่ยอดเยี่ยม ทั้งในฐานะคอนโซลและฐานะ Handheld แต่ว่ามันก็มีข้อเสียที่รุนแรงอย่างหนึ่งนะคะ ที่ไม่มีใครเนี่ยค่อยจะพูดถึงเลย และข้อเสียนี้ถือว่ารุนแรงด้วยนะคะ เกาลัดเนี่ยจะมาบอกในคลิปนี้นั่นเอง ช่วงสองปีหลังนะคะ เราจะเห็นเกมเนี่ยวางตลาดแบบมัลติแพลตฟอร์มเยอะมากๆ แน่นอนนะคะว่ามันคือการเพิ่มยอดขายให้กับผู้ผลิต และก็อำนวยความสะดวกกับผู้เล่นเนาะ แต่จากประสบการณ์การเล่นนะคะ พบว่าเกมมัลติแพลตฟอร์มหลายๆเกม ไม่เหมาะกับสวิตช์ค่ะ โดยเฉพาะเกมที่ต้องใช้กราฟิกแบบหนักๆ หลายๆเกมเนี่ยมันส่งผลต่อความรู้สึกการเล่นแบบชัดเจนมากๆนะคะ อย่างที่เกาลัดเล่นแล้วรู้สึกเลยนั่นก็คืออย่าง Dynasty หรือตระกูลเกมตระกูลมุโซทั้งหลายแหล่เนี่ยไม่เหมาะกับการเล่นบนสวิตช์ค่ะ เพราะว่ารายละเอียดฉากเนี่ยโดนตัดหายไปเยอะมากค่ะ ศัตรูเนี่ยก็โดนตัดออกมาน้อยลงค่ะ หรือว่าแบบ drop ลงมาค่ะ อย่าง เอส ดี Gundam Battle Alliance เนี่ยทุกอย่างก็ถูก drop ลงไปหมดเลยเหมือนกันค่ะ หรือพวกเกมซีรีส์ที่มีความใหญ่แล้วก็ใช้กราฟิกหนักๆ อย่าง Resident Evil เนี่ย จะทำให้การเล่นนะคะ เกิดความหน่วง แล้วก็องค์ประกอบภาพไม่สมบูรณ์เท่ากับแพลตฟอร์มอื่นๆนั่นเอง กรณีนี้นะคะก็จะยกเว้นสำหรับเกม Exclusive อย่าง Bayonetta หรืออย่างแบบ Xenoblade อะไรเงี้ยที่ดูเหมือนจะใช้กราฟิกแล้วก็การเคลื่อนไหวหนักเหมือนกัน แต่มันเป็นเกม Exclusive ที่ผู้พัฒนาเขาทำมาเพื่อเป็นสเปคของ Nintendo Switch โดยตรงไง มันก็เลยไม่มีปัญหาในการเล่นนั่นเอง
了解。射撃用意、撃て。
แน่นอนนะคะว่าระดับความสามารถเครื่อง Nintendo Switch เนี่ยอาจจะไม่สามารถที่จะสู้ พี เอส ห้า สู้ พี เอส สี่ เนี่ยก็ยังไม่ได้ ทำให้เกมมัลติแพลตฟอร์มหลายเกมเนี่ยความสนุกในการเล่นจะลดลงเมื่อเทียบกับ PlayStation หรือ Xbox อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนนี้นะคะก็คือข้อเสียในการเล่น Nintendo Switch นั่นเอง สำหรับวิธีปฏิบัติคือถ้าเรามี Nintendo Switch แล้วก็มี PlayStation หรือมี Xbox ถ้ามันเป็นเกมมัลติแพลตฟอร์มเนี่ยยกเว้นพวกเกมวางแผนหรือเกมที่ไม่หนักกราฟิกจนเกินไปเนี่ยก็ให้เลือกของ PlayStation หรือเลือกของ Xbox ไว้ก่อนดีกว่า ส่วนสำหรับคนที่ไม่มี PlayStation หรือ Xbox นะคะ แล้วก็เล่น Switch เป็นเครื่องหลัก แนะนำว่าให้ข้ามค่ะ เกมพวกนี้ไปบางทีซื้อมาเสียอารมณ์เล่นเปล่าๆเลยนะคะ เพราะว่าความสนุกมันถูกลดทอนลงไปเยอะนะคะแล้วเกมของ Nintendo Switch โดยตรงแท้ๆเนี่ย มันก็ยังมีเกมดีๆอีกเยอะค่ะ สุดท้ายนะคะ เพื่อนคนไหนเล่นเกมที่กราฟิกหนักๆบน Switch แล้วมีปัญหาอะไรมากกว่าที่เกาลัดเคยเจอ ก็มาเม้นเล่าให้ฟังกันได้ค่ะ เวลาเลือกซื้อเกมจะเล่นเนี่ย จะได้เลือกถูกนะคะว่าเราเนี่ยควรจะเล่นบนเครื่องไหนดีกว่ากันนั่นเอง สำหรับคลิปนี้นะคะ เก่าลัดก็ขอลาไปก่อนนะคะ ครั้งหน้าจะเอาอะไรมาพูดให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจ้า ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ